I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาวรถบัสและรถบรรทุกทุกท่านนะครับ บัสมินิบัสนะครับ มินิบัส6ล้อนะฮะ หรือนะครับ อยากให้ดูคัสซีครับ คัสซีสวยครับวันนี้ เบาะ22ครับ ตู้มินิครับ ใครหาไปจัด โชว์ก็ มาดูได้ครับ หรือจะทำ ร้านกาแฟ เล็กๆนะครับ ได้เลยครับ ตู้ตัวนี้ ขายยกตู้ก็ 35,000ครับ ถูกๆครับ คัสซีเล็กนะครับ คัสซีเล็กแต่ไม่ผุนะครับคัสซีสวยอยู่ฮะ นาตยากนกพร คันนี้เป็น6ล้อเล็กนะครับคัสซีเล็ก เราทำร้านอย่างเดียวครับทรงนี้ ร้านกาแฟ ครับ คันปลาโมดก็ กำลังรื้อครับ ยางสวยๆครับปลาโมด กระทะเรเดียน ครับจำได้ไหมรถที่มาจากศรีขอรภูมิ เรือนะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับเฉพาะตัวตู้ 35,000 ครับ เต็มใจครับคันส้ม ขวัญใจ พี่น้องครับหลายๆคนน่าสนใจนะครับ ปิดไม่ลงก็ลื้อครับ <laughs> นะครับ มีลูกค้าทักมาขอซื้อกระจกนะฮะ ก็ถอดกระจกนะครับ จริงๆไปทำสวยนะครับ ถ้าเคยเห็น รถที่ลูกค้าเคยซื้อไปเรารีวิวให้ดูนะครับไปแปลงหน้าใหม่นะครับ เป็นง้อถอดรูปครับแปลงหน้าใหม่ ทำสีใหม่นะครับโอ้สวยครับ คันนั้นสวยเลยฮะ เห็นแล้วเนี่ยโอ้ยจำไม่ได้ครับ จำคาบเดินไม่ได้เลยพอไปเปลี่ยนโฉมแปลงหน้าแล้วโอ้โหสวยเลยเป็น หน้าของนิสสันตัวใหม่นะครับ สวยเลย มินิบัสเนี่ย สนใจอะไรก็ทักมาสอบถามครับพี่น้องครับ รื้อหมดครับแถวนั้นครับ เตรียมรื้อครับ แยก ชิ้นส่วนฮะ โอเคครับ สนใจอะไรตัวไหนก็ทักมาสอบถามนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูได้ที่ร้านนะครับมาวินเซียงกงนะครับ หนองแปนกาฬสินธุ์นะ ถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ